ไอ้แปะ
หึ
นี่อย่างน่ะ
อ๋อ ไอ้อย่าไปขว้าง
ไม่ขว้างมันได้อย่างมันยังดีอยู่น้องยังเก็บไปใจอยู่
ก็ อาหารมันเก่าแล้วมันเหี้ยเบ้อเหี้ยเบอนะไอ้ก็เลยจะเที่ยวไปขว้าง
อายเฮ้ยโห แล้ว ลังกระดาษที่น้องโอวางไว้ตรงนี้มีไหน ที่มันนักหน้าเป็นจันเป็นจันอ่ะ
ก็ ก็ไอ้ก็ไปขว้างมันหกหูหกตา
ก็น้องอ้ายจะขว้างนี่อย่างอ่ะน้องฮอกไอ้รถเก็บของเก่ามาเนี่ยจะเอาไปขายเนี่ย โอ้ไอ้เนี่ยวุ่นวายอ่ะ โห ไอ้แปะ แล้วมานั่งเล่นมือถืออย่างนี้แล้วพอกล่องลังนะเฮียบ่เฮียเบ๋อเนี่ยเฮียเหมือนไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บของเอามาวางไว้อย่างนี้อ๋อ ว่าเรื่องมาแปลงหน้าแปลงตาซะอยู่กะ ไอ้นี่น่ารำคาญได้เรื่อง
เหี้ยก็โดนด่าบ่เหี้ยก็โดนด่า แต่เหี้ยให้มันอีกนี่อย่างอ่ะอยู่บ่ได้บ่ดีกว่ากะ เฮ้ยนี่ได้ก็ตึงโดน